เธอคือเทวดาเทวดา
ตกลงมาทำอะไรไม่ทราบ
<laughs> อ้วเองแหละเป็นคนตามเอาหมาตามาจับลือเพราะลือกำลังจะทำไฟไหม้ที่นี่
ถุยจะทำไฟไหม้ได้ไงกวงนี่แค่มาลุยไฟไม่ได้ไปวางเพลิงใครเขาเว้ย
<laughs> ก็เพราะลือมาลุยไฟแบบสิ้นคิดแบบนี้ไงอาจจะเป็นต้นเหตุเผาเทวาพิทักษ์เผาประเทศเผาความสามัคคีของคนทั้งแผ่นดิน
เรื่องใหญ่ไปไหม
กวงไม่ทำอะไรเรื่องใหญ่มากมายเลยเพียงแค่อย่างนี้นั่นเอง โอ้โห จะร้องทำไมละตกใจไปด้วย กวงก็เอาถ่านนี้มาทาสีแล้ววางหลอดไฟสีแดงให้โชติช่วงข้างล่างให้ดูร้อนระอุไงอย่างนี้ไฟจะไหม้ได้ไงไม่ได้รู้เรื่องอะไรซะเลย
ใช่ไม่ได้รู้เรื่องเลยคนอื่นเขารู้กันหมดว่าโดนแหกตา
ถ้างั้นผมต้องขอจับกุมเสี่ยกวง
ใช่
แล้วก็โกตันด้วย
ดีมากเลยโอ้ยจับผมทำไมล่ะครับ
ก็โกตันน่ะแจ้งความเท็จ ส่วนเสี่ยกวงเนี่ยสร้างความวุ่นวายและก่อความไม่สงบ
โอ้โหแต่วันนี้เทศกาลงานบุญจับคนทำบุญจะดีเหรอ
ใช่
คนกินเจเขาต้องทำความดีแต่นี่เสี่ยกวงกับโกตันเอาแต่ทะเลาะกันอย่างเดียวสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านจับเลยคุณตำรวจ
ไปครับ เดี๋ยวผมจะแจกแพ็กเกจทัวร์โรงพักสักหนึ่งคืนเผื่อจะคิดอะไรกันได้บ้าง
เดี๋ยวครับกวงถามนิดหนึ่งในโรงพักมีอาหารเจปะกวงอยากกินเจ
ใช่ใช่ว่าอยากกินข้าวต้มแดง
อยากกินเจ
ครับ
เดี๋ยวจัดให้เอาตัวไป ไป
อย่างนี้ก็ยัง
ชวนคณะถ่ายหรือเปล่า
คิดอะไรกันได้บ้างนะแพ็กเกจทัวร์หรูขนาดนั้นน่ะ
จุดแข็งของสำรวมเนี่ยนะคือการสอนให้น้องเป็นเด็กที่รู้จักทำมาหากินเพราะฉะนั้น เราต้องทำให้ป้าระเบียงรักรู้ว่าการสอนของสำรวมเนี่ยทำให้สำลีเป็นเด็กที่รู้จักคิดคุณตามทันใช่ไหม ดีมากแล้วนี่คุณส่งใครไปตามป้ามายัง
อุ้ยคุณพี่มาไปแล้ว
พี่มะ
คืออย่างนี้ครับเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับคือตั้งแต่จำความได้เนี่ยครับพี่สำรวมเนี่ยก็จะสอนให้สำลีเนี่ยรำแก้บนมาตลอดเลยล่ะครับ
ซึ่งนั่นเป็นการสอนให้สำลีนั้นรู้จักการดูแลตัวเองและก็ดูแลครอบครัวไง
ซึ่งบางวันนะครับก็รำหลายรอบเลยนะครับกว่าจะได้ทานข้าวมื้อแรกนี่ก็6 โมงเย็นนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการฝึกความอดทนให้กับสำลี
ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับเด็กที่ไหนจะลำบากขนาดนี้ครับ
พี่มะ
อย่างนี้ทำไม่ถูก ไม่ถูกละ
ขอโทษพวกเราผิดไปแล้ว
ถือกระเป๋าลูก ทำแบบนี้ไม่ถูกจริงๆนะคะต้องจีบแบบนี้ค่ะลองจีบสิคะ จีบมือนี้ไม่ต้องค่ะตั้งวงให้สวยๆนะคะทำองศาให้ดีๆ มือนี้ก็ตั้งสมดุลนะคะตั้งสวยๆนะคะเอาลองค่ะ3 4อ้าวโอ้ตายแล้ว มากๆเลยอ่ะหลบไปค่ะจะทำให้ดู ตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นดำ
อะไรเนี่ย ป้าครับป้า นี่ป้ามาทำอะไรของป้ากันแน่ครับเนี่ย
องค์การยูนิเซฟเนี่ยนะคะเขาระบุเอาไว้ว่าสิทธิพื้นฐานที่เด็กควรจะได้รับมีด้วยกันทั้งสิ้น 10 ประการค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือเด็กควรจะได้เล่นและพักผ่อนตามอัธยาศัย ใช้แรงงานเด็กเกินไปผิดกฎหมายผิดศีลธรรม
โอ้โห พูดขนาดนี้ของขึ้นเลยนะป้านี่จะบอกให้นะมันเป็นวิธีการเลี้ยงของพวกฉันต่างหากฉันไม่อยากให้เด็กมันโตขึ้นมาแล้วใจแตก
ถ้าสำลีใจแตกเหรอ แล้วใครอ่ะที่ติดหญิงจนเกือบถูกแฟนเขาตืบอ่ะ
ได้ แล้วใครล่ะมันเลี้ยงน้องไม่ดีอ่ะจนน้องต้องหนีตามเด็กแว้นอ่ะไอ้สำรวม
เราหาสำลีจนเจอได้เพราะใครล่ะไปแอบถ่ายคลิปใต้กระโปรงเด็กสกอยจะได้เรื่องอ่ะ
ไอ้จ้า
เฮ้ยนี่พี่เพชรเป็นคนคิดนะฉันบริสุทธิ์ใจฉันไม่เกี่ยว
แล้วใครอ่ะที่เคยแช่งให้พี่เพชรตายไวๆ
อาจารย์เฮ้ย นี่คุณ ไปเคลิ้มกับเขาทำไมดูสิป้าเขาจดยิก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 แล้ว
เฮ้ยสำลี สำลีนี่มานี่มา วันนี้นะแม่อย่าพูดอย่างนี้นะลูกไม่น่ารักเลยนะคะนะ
แล้วพี่พลอยใส่น่ารักนักหรือไงอ่ะ ทำตัวเป็นคนดีไม่รักคุณพีมะแต่ก็ให้ความหวังเขาให้เขาตามตื้ออยู่นั่นแหละ
โอ้ย
ใช่มันแทงใจอ่ะ
สำลีก็ไม่อยากอยู่ที่นี่นะหรอก มีแต่พวกผู้ใหญ่แย่ๆสำลีเกลียดที่นี่ที่สุดเลย
เอาสำลีสำลีเดี๋ยวสำลีสำลี
โอ้โหนี่เดินวนอยู่ได้อะเวียนหัวแล้วนะเนี่ยฮะนี่ คิดอะไรออกหรือยังอะ ฮะโอ้โหเนี่ย เฮ้ย คิดออกแล้วเหรอ
ยังเวียนหัว
โอ้โห นายเนี่ยนะเพิ่งได้ไหมเนี่ย และแนะนำแต่ละวิธีนะยากๆทั้งนั้น ไม่เคยสำเร็จเลยสักวิธีอ่ะ
เฮ้ยใช่ใช่ งั้นก็ใช้วิธีการง่ายๆแสดงถึงความจริงใจสิพลอยใส
ความจริงใจเหรอ
ใช่ครับก็ยังไงเราก็แสดงให้ป้าแกเห็นว่าพวกคุณเนี่ยนะผ่านวันเวลาทั้งดีและร้ายร่วมกันมาได้ยังไงไง
คิดออกแล้วอ่ะคิดออกแล้ว
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้ย
โอ้ยพี่ นี่ฉันต้องเสียไอ้สำลีไปจริงๆเหรอเนี่ย โอ้สำลีน้องรัก
สำรวมไม่ต้องเสียใจไปตอนนี้พลอยสายจะจัดการเรื่องนี้เอง
คิดออกแล้ว คิดออกแล้วงานนี้ไม่ยากเว้ยเราแค่เอาตัวไอ้สำลีเนี่ยนะไปซ่อนเอาไว้ไม่ให้ป้าเงือกเนี่ยเขาตามเจอก็จบเรื่อง
แล้วถ้าเกิดเขาสงสัยว่าไอ้สำลีมันหายไปไหนแล้วพี่
ตอบไปทันทีเลยบอกว่ามาไป meet and greet กับดงบังที่ซิมบับเว
โอ้ สุดยอดประสาทอะสิใครก็จะเชื่อนี่ขอร้องเถอะอย่าขยันก่อเรื่องวุ่นวายกันนักได้ไหมฮะ
ฉันว่างานนี้นะ มันจะต้องเปิดสกัดแน่ๆพวกเราแยกย้ายตามแผน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรจอนเกิดออดเฮ้ยแย่แล้วสำลี เฮ้ยสำลีอยู่นี่เองรีบหลบไปก่อนเร็ว
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
กำลังเซ็นลายเซ็นบนเสื้อให้เป็นเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ ก็พี่เพชรอะเอาเสื้อดงบังของสำลีไปใส่แล้วก็ซักลายเซ็นจะหายเกลี้ยงเลยอะ
นี่หนูทะเลาะกับพวกพี่ๆด้วยเรื่องดงบังชิงกิเหรอ อยากจะกรี๊ด
ป้าคงคิดว่าสำลีไร้สาระใช่ไหมคะอยากจะกรี๊ดอะ
เปล่า ป้าเบียงอยากจะกรี๊ดให้กับ แจจุง พ่อเทพบุตรแห่งโลกตะวันออกขวัญใจป้าเพียง แต่ป้าว่าที่หนูทะเลาะกับพี่ๆด้วยเรื่องพวกนี้มันเกินไปนะลูก
สำลีนึกว่าป้าจะอยู่ข้างสำลีซะอีก
ป้าไม่อยู่ข้างใครป้าน่ะเป็นกลางเอางี้ลูก ไหนหนูบอกป้ามาสิว่าทำไมเนี่ยหนูถึงชอบดงบังชิงกินัก
เพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่ตั้งใจมากค่ะนี่ค่ะ นี่ คิมแซจุงค่ะป้ารู้ไหมคะกว่าที่เขาจะได้เป็นศิลปินใน SM Entertainment อ่ะเขาต้องไปขายหมากฝรั่งข้างถนนเพียงเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปเรียนเต้นกับ SM ทั้งที่ที่บ้านของเขาอ่ะมีพี่สาวน้องสาวตั้ง7 คนเลยนะคะเขาต้องลำบากขนาดไหนอ่ะถึงจะเป็นศิลปินได้อ่ะ
โอ้ แปลว่าหนูชอบเขาที่ความสามารถความมุ่งมั่นความมีวินัยไม่ใช่แค่เฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมเหรอลูก
แน่นอนค่ะ
ว้าว ป้าเบียงนี่เจ๋งนะฮะ ไม่คร่ำครึแถมยังเข้าใจวัยโจอีกต่างหาก
แสดงว่าหนูเนี่ยชอบที่สมองไม่ใช่ชอบแค่เฉพาะที่เส้นเสียง อ่ะดูนี่นะลูก ไหนตอบป้าสิใครคือแรงบันดาลใจ
ดงบังดงบัง
ใครให้ข้าวเรากิน
พี่เพชรพี่เพชร
ใครทำให้เราฟังเพลงทุกครั้งแล้วมีความสุข
ดงบังดงบัง
ใครให้ที่ซุกหัวนอนแล้วก็รักเราที่สุด
พี่เพชรพี่เพชรพี่สำรวม ใจร้ายกับสำลีเท่าไหร่หรอคะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมสำลี
งั้น สำลีว่าสำลีไปขอโทษพวกพี่ๆเขาดีกว่า
ไปลูก บางทีเนี่ยป้าก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเองเหมือนกันนะว่าพวกพี่ๆของหนูเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณพีมะพูดก็ได้
ไม่แบนไม่แถลงข่าวไม่โฟนอินแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วล่ะจ้ะ เสียงอะไรอะ สงสัยจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ว้ายอะไรอะ
แหมกว่าจะหาตัวเจอนางสำลีนี่มันหาตัวยากจริงๆว่าผ่าน
เธอคือเทวดาเทวดา